การจดลิขสิทธิ์ การจดสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรต้องไปจดที่หน่วยงานไหน ต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำอธิบายครับ การจดลิขสิทธิ์นะครับต้องว่ากันด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์ในบ้านเราก่อน กฎหมายลิขสิทธิ์ที่รับการคุ้มครองเนี่ยมันมีงานอยู่ เก้า ประเภทด้วยกัน แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายหน่อยก็เช่นภาพวาด ภาพถ่ายท่าเต้น หนังสือตามกฎหมายแล้วเนี่ยงานสร้างสรรค์พวกนี้ได้รับการคุ้มครองว่ามีลิขสิทธิ์ทันทีนับตั้งแต่สร้างสรรค์เสร็จสิ้นเลย แต่ทำไมผมถึงแนะนำให้ต้องไปจดแจ้งกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมีการแจ้งข้อมูลไว้กับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วว่างานลิขสิทธิ์พวกนี้เนี่ยเป็นของคุณ เพราะมันเคยมีกรณีเช่น มีคนเอารูปวาดที่คุณโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียไปใช้พิมพ์เป็นลายเสื้อออกมาขาย แล้วเขาก็ได้เงินไปกอบโกยไปโดยที่เจ้าของรูปมารู้ที่หลังอะไรแบบนี้ครับ ส่วนสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรเนี่ยครับมันคือหนังสือที่รับรองถึงเรื่องการประดิษฐ์สิ่งของของคุณ ซึ่งสามารถเอาไปใช้งานไม่ว่าเอาเป็นไปขายสิทธิ์ให้กับบริษัทใหญ่ขึ้น หรือผลิตขายเองก็แล้วแต่ทางพวกคุณจะตัดสินใจเลย ถ้าใครสนใจจดลิขสิทธิ์นะครับหรือสิทธิบัตรสามารถไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้เลย มีเจ้าที่รอให้คำแนะนำอยู่ครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาที่ปรึกษาทางกฎหมาย สามารถมาค้นหาได้บน Fastwork ครับผม Fastwork จ้างเป็นจ็อบจบเป็นงานไม่บานปลาย